สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับดาวพลูโต ดาวพลูโตถูกค้นพบโดยคายทอมบอชในปีพศ 2473 และถูกจัดเป็นดาวเคราะห์ลำดับที่ 9 ของระบบสุริยะ แต่เนื่องจากดาวพลูโตมีขนาดที่เล็กมาก และมีวงโคจรที่ไปซ้อนทับกับดาวเนปจูน ประกอบกับช่วงทศวรรษที่ผ่านมา ได้มีการสร้างกล้องโทรทัศน์ขนาดใหญ่และกล้องโทรทัศน์อินฟราเรดขึ้น จึงทำให้มีการค้นพบวัตถุในแถบคอยเปอร์เป็นจำนวนมาก ที่มีขนาดใกล้เคียงหรือใหญ่กว่าดาวพลูโต สมาพันธ์ดาราศาสตร์สากล จึงประกาศลดสถานะของดาวพลูโตให้เป็นแค่ดาวเคราะห์แคระในวันที่ 24 สิงหาคม พศ 2549
ดาวพลูโตมีขนาดความยาวเส้นผ่าศูนย์กลางเพียง2 ใน 3ของดวงจันทร์ สันนิษฐานว่าเปลือกโลกเป็นน้ำแข็งและห่อหุ้มชั้นในที่เป็นหิน และมีดวงจันทร์ขนาดใหญ่ประมาณครึ่งหนึ่งของดาวพลูโตชื่อแครอน โคจรอยู่ห่างออกไปเพียง 19,640 ซึ่งอาจถือว่าทั้งสองดวงเป็นระบบดาวเคราะห์แคระคู่ นอกจากนั้นในปีพ.ศ. 2548 ยังมีการค้นพบว่าดาวพลูโตมีดวงจันทร์เป็นบริวารขนาดเล็กอีกสองดวง ชื่อว่านิกซ์และไฮดรา มีขนาด 50 และ 100 กิโลเมตรตามลำดับค่ะ
นักดาราศาสตร์ได้เปรียบเทียบภาพถ่ายพลูโตสองภาพ จึงพบว่าพลูโตมีแครอนเป็นดาวฝาแฝด ภาพพื้นผิวของดาวพลูโตจากกล้องโทรทรรศน์อวกาศฮับเบิล
ภาพถ่ายของกล้องอวกาศฮับเบิลแยกให้เห็นว่าพลูโตและแครอนอยู่ห่างกัน ข้อมูลสำคัญ ระยะทางเฉลี่ยจากดวงอาทิตย์ 5,906 ล้านกิโลเมตรจากดวงอาทิตย์ คาบวงโคจร 247.92 ปี หมุนรอบตัวเองใช้เวลา 6.387 ชั่วโมง รัศมีของดาวพลูโต 1,180 กิโลเมตร รัศมีของดาวแครอน 600 กิโลเมตร มีมวล 0.0022 ของโลก
ดาวพลูโตมีความหนาแน่น 2 กรัมต่อลูกบาศก์เซนติเมตร มีแรงโน้มถ่วง 0.65 เมตรต่อวินาทีกำลังสอง องค์ประกอบของบรรยากาศมีไนโตรเจน มีเทน คาร์บอนมอนอกไซด์ อุณหภูมิ -233 องศาเซลเซียส ถึง -223 องศาเซลเซียส ไม่มีวงแหวน และมีดวงจันทร์ที่ค้นพบแล้ว 3 ดวงค่ะ
ค่ะ